ข่าวด่วนครับทุกคน อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงโดนเปรียบเทียบเพลงพิมรดาแสงทองฟินแลนด์ครับ เมื่อวานนี้นะครับเราจะเห็นได้ว่าน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนี่ยได้มีการฝึกร้องเพลงครับฮอยใจบั้งไฟแสนของน้องเพลงพิมรดาแสงทองฟินแลนด์จะบอกว่าเพราะมากๆแต่ไม่วายครับทุกคนที่จะมีชาวเน็ตบางคนนะครับใช้เฉพาะว่าบางคน เมื่อวานนี้เนาะก็มียูทูบเบอร์หลายช่องที่นะครับนำข่าวนี้ไปลงที่น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนี่ยได้มีการฝึกการร้องการรำเพลงใหม่ต่างๆครับทุกคนเนาะไม่ว่าจะเป็นฮอยกอดภูยอดรวยไม่ว่าจะเป็นฮอยใจบั้งไฟแสนครับบางคนเนี่ยก็บอกว่าอุ๋งอิ๋งเสียงเพราะกว่าน้องเพลงพิมรดา แล้วก็บางคนก็บอกว่าเสียงน้องพิมพ์เนี่ยเสียงน้องเพลงเนี่ยดีกว่านะครับทุกคนก็โอ้โหต้องบอกเลยว่าอยู่ที่วิจารณญาณจริงๆส่วนตัวพี่อุ้มอิ้มข่าวกระแสเนี่ยมองว่าอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงร้องเพลงไหนก็เป็นเพลงของตัวเองครับทุกคนสังเกตไหมว่าเสียงของน้องลูกเอื้อนลูกคอ หรือว่า pattern ในการร้องต่างๆเนี่ยอุ๋งอิ๋งคือร้องเป็นเพลงของตัวเองเลยเมื่อวานนี้น้องร้องฮอยใจบั้งไฟแสนก็เป็นในเวอร์ชั่นของอุ๋งอิ๋งครับซึ่งเอกลักษณ์นี้หาจากไหนไม่ได้จริงๆครับทุกคนเนาะมันก็อยู่ที่ส่วนบุคคลจริงๆเพราะว่าน้องก็เป็นศิลปินที่เรียกได้ว่าโอ้โหทุกแค่เปล่งเสียงออกมาเนี่ยหลายคนก็จำได้หลายคนก็รู้ว่านี่แหละคือเสียงอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงครับต้องบอกได้ว่าน้องเพลงพิมรดาเนี่ยก็ร้องเอาไว้ได้ดีเช่นเดียวกันแต่ก็เป็นในเขาเรียกว่าอะไรเป็นในแนวต้นฉบับส่วนน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนี่ยร้องมาเนี่ยก็เป็นแนวของตัวเองเนาะเมื่อวานนี้โอ้โหไปเก็บข้อมูลมามีคอมเมนต์หลายคอมเมนต์เลยที่เข้าไปชื่นชมอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงครับบอกว่าโอ้โหน้องร้องเพราะมากๆร้องดีมากๆแล้วก็รู้สึกว่าอุ๋งอิ๋งเนี่ยร้องกลอนรำเพราะเหลือเกินต้องบอกได้ว่าโอ้โหบอสโจเนาะจัดให้เลยนะเพลงเอิ้นฮักนางเอกน้อยของอาจารย์บิ๊กภูมิรินทร์ซึ่งตอนนี้หลายคนกำลังรอคอยอยู่ น้องอุ๋งอิ๋งเนี่ยถือว่าเป็นคนที่ตั้งใจมากเลยนะทุกคนเนาะตื่นเช้ามาน้องก็ฝึกก่อนร้องก่อนรำก่อนเลยเมื่อวานนี้นะครับเราเห็นได้ว่า FC แฟนคลับมาหาพอ FC แฟนคลับกลับปุ๊บน้องก็เปิดลำโพงซ้อมเพลงเลยครับทุกคนเนาะทำเพื่อพ่อพ่อแม่แม่ FC จริงๆนะครับทุกคนต้องบอกได้ว่าน้องเนี่ยร้องเพลงไหนก็จะกลายเป็นเพลงของตัวเองไปหมดแล้วตอนนี้แล้วก็ทำให้เพลงนั้นเนี่ยโด่งดังเพิ่มพูนขึ้นเรื่อยๆนะครับต้องบอกว่าหลายคนเฝ้ารอนะครับไม่ว่าจะเป็นเพลงผู้ชายคนแรกหรือว่าเพลง เอิ้นฮักนางเอกน้อยที่อาจารย์บิ๊กภูมิรินทร์เนี่ยได้มีการแต่งให้น้องเนาะทุกคนรอคอยกันใช่ไหมอุ้มอิมข่าวกระแสก็รอคอยเหมือนกันต้องบอกได้ว่าอุ๋งอิงเนี่ยเหมาะกับการร้องการรำมากๆเนาะทุกคนเราเห็นน้องซ้อมเห็นน้องฝึกแล้วเรารู้สึกว่าเราอยากฟังแล้วนะตอนนี้แล้วก็ต้องบอกว่าพี่อุ้มอิมข่าวกระแสรอเปิดเพลงน้องในคลื่นวิทยุในพร้อมที่จะเอาไปโปรโมทแล้วนะครับทุกคนเนาะก็ส่งกำลังใจไปให้น้องด้วยกันแล้วกันแล้วก็ต้องบอกว่าขอบคุณจริงๆนะครับสำหรับ FC แฟนคลับน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงที่ เขาเรียกว่าอะไรไม่ว่าน้องจะเคลื่อนไหวอะไรเนาะทุกคนก็เข้าไปแบบว่าคอมเมนต์เข้าไปให้กำลังใจน้องอยู่เสมอๆครับมันก็จะมีแค่บางส่วนแค่นั้นแหละครับทุกคนสำหรับคนที่อาจจะไม่ชอบน้องจริงๆหรือว่าอาจจะแบบอคติกับน้องนะครับยังไม่เปิดใจว่างั้นเถอะครับก็อาจจะไปคอมเมนต์ตำหนิบ้างนู่นนี่นั่นแต่เราก็ปล่อยผ่านเนาะคือมันส่วนน้อยจริงๆอ่ะบอกอย่างที่บอกว่าคนชมเนี่ย 99.9% แต่เหลืออีกแค่ 0.1% เนี่ยนั่นก็คือคนที่อคติหรือว่าคนที่ยังไม่ได้เปิดใจนั่นเองซึ่งเมื่อวานนี้อุ๋งอิ๋งร้องเพลงนี้เอาไว้ดีมากๆพี่อุ้มอิ้มข่าวกระแสให้10 10 10ไปเลยเมื่อวานน้องนี้ได้มีการอัพลงทางแอปดำด้วยเนาะพี่อุ้มอิ้มข่าวกระแสก็ไปฟังมันคือแบบฮอยใจบั้งไฟแสนเวอร์ชั่นศรีสะเกษมันคือฮอยใจบั้งไฟแสนเวอร์ชั่นน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเลยต้องบอกด้วยว่าโอ้โหน้องเก่งมากๆแล้วก็พัฒนาตัวเองขึ้นได้เรื่อยๆนะครับเราจะเห็นได้ว่าเด็กผู้หญิงคนนี้ไม่ทิ้งการร้องเพลงเลยแม้แต่เสี้ยววินาทีน้องว่างตอนไหนน้องก็จะร้องตอนนั้นนะครับซึ่งน้องก็คือแบบ ต้องบอกได้ว่าอุ๋งอิ๋งเนี่ยเป็นคนที่คือน้องก็ไม่รู้จะตอบแทนพระคุณ FC แฟนคลับยังไงนอกจากการฝึกร้องฝึกรำทำตัวเองให้ดีแล้วก็ ทำพัฒนาตัวเองให้เก่งขึ้นเรื่อยๆไม่ว่าจะเป็นการตอบนักข่าวเองไม่ว่าจะเป็นการตอบสื่อต่างๆสื่อใหญ่ๆน้องก็พัฒนาเพื่อ FC แฟนคลับเพื่อ FC พ่อแม่เนี่ยจะได้บอกว่าโอ้โหลูกสาวฉันเก่งจริงๆเลยนี่แหละคนที่ฉันมองไว้ไม่ผิดคนที่ฉันโปรโมทให้คนที่ฉันช่วยกันช่วยดันช่วยให้น้องได้จนถึงรับรางวัลขวัญใจมหาชนน้องก็ตอบแทน FC แฟนคลับด้วยสิ่งนี้เหมือนกันนั่นก็คือการร้องเพลงให้ออกมาดีที่สุดสำหรับน้องอุ๋งอิ๋งแพนเก่งมากๆต้องขอยกนิ้วโป้งให้เลยนะครับแล้วก็ต้องบอกได้ว่าไม่ว่าจะไปแสดงที่ไหนเนาะทุกคนขนลุกอย่างวันนั้นที่พี่อุ้มอิ้มข่าวกระแสเนี่ยได้ไปชมน้องอยู่ที่ ขอนแก่นรัตนสินอินตาไทยราบทุกคนบรรยากาศวันนั้นคือเล่าให้ทุกคนฟังไปแล้วคือไปวันนั้นเข้าไปสวัสดีบอสโจหน้ารถตู้แต่หลายคนทราบกว่าพี่อุ้มอิ้มอีกว่าอุ๋งอิ๋งเนี่ยอยู่ในรถตู้ทุกคนโดนรุมรถตู้คือวันนั้นอุ้มอิ้มเพิ่งเคยเข้าไปดูบรรยากาศที่น้องโดนรุมรถตู้ วันนั้นคือโอ้โหพ่อพ่อแม่ FC คือเราไปหาบอสโจแป๊บเดียวหันกลับมาด้านหลังอีกทีคนเต็มแล้วอะทุกคน คนเต็มด้านหลังแล้วคืออึ้งไปเลยครับคืออึ้งไปเลยเราเห็นแต่ในรูปภาพเราเห็นแต่ในคลิปวิดีโอที่เหล่าบรรดา FC แฟนคลับถ่ายลงโซเชียลแต่อุ้มอิ้มข่าวกระแสได้ดูวันนั้นคือแบบโอ้โหอึ้งแล้วแบบหันไปแล้วคือแบบบอสโจคนมารอเต็มเลยก็คือพูดกับบอสโจแบบนี้นะครับถ้าทุกคนได้เห็นในไลฟ์ใน YouTube ที่บอสโจได้ไลฟ์แล้วอุ้มอิ้มข่าวกระแสก็ไปเข้ากล้องตอนที่บอสโจจอดตอนถึงงานนะครับทุกคนก็เข้าไปสวัสดีเราไม่คิดว่าบอสโจกำลังไลฟ์อยู่ก็แบบกำลังกินข้าวอยู่ด้วยเนาะอยู่ในรถก็คือแบบวันนั้นดีใจมากๆที่ได้เจอ แต่อุ้มอิ้มหลายคนบอกว่าอุ้มอิ้มข่าวกระแสไปหาน้องหลังเวทีหน่อยคือ ด้วยความเกรงใจครับทุกคนอยากไปหาอยู่แต่ว่าน้องคงจะมีคนที่แบบว่าคอยไปหาเยอะแล้วเราแบบว่าไม่อยากไปสร้างความที่แบบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะอยากให้น้องทำงานให้เต็มที่นะครับก็เห็นในสื่อโซเชียลมีเดียแล้วเมื่อวันที่ไปมข.คิดว่าอุ๋งอิงก็เห็นพี่อุ้มข่าวกระแสเหมือนกันเพราะว่าน้องเนี่ยอยู่หลังรถนะครับเหมือนกับว่านอนหรือว่าทำกิจกรรมแบบเตรียมตัวที่จะลงจากรถนะครับทุกคนก็นั่นแหละครับทุกคนเนาะเราเห็นกันในโลกโซเชียลอยู่แล้วก็ฝากทุกคนติดตามอุ้มข่าวกระแสด้วยก็บอกว่า เชียร์น้องเหมือนเดิมรักน้องเหมือนเดิมครับสำหรับอุ๋งอิงเพชรแพงก็คือเราไม่ทิ้งกันเนาะ FC แฟนคลับก็เข้ามา support ช่องอุ้มข่าวกระแสอุ้มก็ไม่ทิ้งทุกคนเช่นเดียวกันนะครับเราอยู่ด้วยกันไปแบบนี้นานๆนะทุกคนอย่างเมื่อวานนี้คือต้องบอกว่ามีข่าวดราม่าเนาะที่มีคนไปแซะน้องโอ้โห FC แฟนคลับก็ไปรุมยายโพสต์นั้นสิครับก็บอกว่านะมีคอมเมนต์หนึ่งเขาบอกว่า FC อุ๋งอิงเยอะแล้วเขาช่วยกันดันช่วยกันเชียร์ จะไม่ดังได้ยังไงใช่ไหมครับอันนี้เชื่อจริงๆคือแฟนคลับ FC สาวน้อยเพชรแพง FC น้องอุ๋งอิงเพชรแพงคือเยอะมากจริงๆเพราะฉะนั้นแล้วเราช่วยกันดันช่วยกันเชียร์น้องครับแล้วก็เราเห็นความสำเร็จของน้องเราก็ดีใจไปพร้อมๆกับน้องครับทุกคนอย่างบ้านน้องอย่างอะไรของน้องที่แบบกำลังสร้างขึ้นมาเนี่ยนะครับจากเด็กที่อยู่หลังคอกวัวคอกควายนอนในคอกวัวแล้วก็มามีบ้านหลังใหญ่ขนาดนี้เราดีใจกับน้องครับแล้วเราอยากให้น้องเขาเรียกว่าประสบความสำเร็จมากขึ้นกว่านี้เพิ่มพูนไปเรื่อยๆเป็นว่าที่ราชินีหมอลำก็แล้วกันสำหรับอุ๋งอิ๋งเพชรแพงเนาะแล้วอุ้มข่าวกระแสก็จะขอนำเสนอข่าวน้องแบบนี้ไปตลอดแล้วก็อยู่กับ FC แฟนคลับแบบนี้ไปตลอดขอแค่ทุกคนอย่าทิ้งอุ้มอิมนะก็ฝากติดตามอุ้มอิมด้วยไม่ว่าจะทุกช่องทางไหนนะครับช่วงนี้ก็คือทุกวันพฤหัสอุ้มอิมก็จะไปจัดรายการเนาะแล้วก็อาจจะมีอีเวนต์ต่างๆเร็วๆนี้พี่อุ้มอิมจะได้ไปเป็น commentator ด้วย ของรายการเพลงเนาะเป็นอีเวนต์ครับทุกคนก็ฝากทุกคนติดตามด้วยเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับสนุกสนานแค่ไหน ฝากทุกคนติดตามอุ้มอิมเหมือนกันนะครับก็หลายคนบอกว่าอยากให้ปังๆไปพร้อมกับน้องก็ขอขอบพระคุณนะครับก็อยู่ที่พ่อพ่อแม่แม่ FC นั่นแหละครับที่จะสนับสนุนแค่ไหนนะครับก่อนจากไปคลิปนี้ใครมีความคิดเห็นยังไงก็สามารถคอมเมนต์มาได้แล้วก็ฝากทุกคนนะครับกดไลค์กดแชร์ให้ช่องอุ้มข่าวกระแสด้วยนะครับรักทุกคนนะครับ